อืม
อันนี้ก็คือเป็นรายการที่เราส่งหมดเลยใช่ไหมอ๋อมยกเว้นโอลิมปิกยกเว้นโอลิมปิก
อ่าใช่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 แข่งหมดครับผมแข่งทุกรายการเลยครับ
ครับ ครับ แล้วจะแบ่งร่างกันยังไงครับเนี่ยโอ้ดูวุ่นวายมากนะครับ
เออก็คือตอนนี้เท่าที่เท่าที่รู้ดูเรื่องของอ่ะถ้าตัดเรื่องของสโมสรไปนะเพราะว่าอันนี้แข่งที่ไทยทุกชุดที่จะไปแข่งหลังจากเนี้ยอ่าจะมีผู้ผู้หญิง
ครับ
ยู สิบแปด ผู้ชาย ยู สิบเก้า แล้วก็ชุดใหญ่สองชุดใช่ไหมแล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ผู้ชายอีกชุดหนึ่งทุกแต่ละชุดเนี่ยจะแยกทีมงานหมดเลยนะครับเพราะว่ามัน
ครับ ครับ
มันจะไม่สามารถที่จะให้คนสมมติว่าอาจจะไปชุดนี้แล้วก็จะไปชุดนี้ด้วยอันนี้จะไม่แล้วนะครับผมใครจะไปชุดไหนก็ก็ไปชุดนั้นไปเลยนะครับเพราะว่ามันต้องกลับมากักตัวด้วยนะฮะครับ
ครับ อ๋อครับ ลองลองดูคู่นี้คู่คู่นี้ก่อนอ่ะ เอ บี ซี ด้วยกันอย่างเช่นชิงแชมป์เอเชียหญิงอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จสี่กันยาแล้วก็ต้องกักตัวอีกสิบสี่วันแล้วก็ไปแข่งที่โคราชยังทันนะยังถือว่ายังทัน
ครับผม อ่าอันนี้ยังทันอันนี้ยังทันอันนี้ยังทัน
อ่าแล้ว ครับ
อ่า
ผู้ชายล่ะฮะผู้ชายญี่ปุ่นถึงสิบเก้ากันยา
ครับ
กักตัวสิบสี่วันวันที่สี่ตุลาอันนี้ไม่น่าทันนะ
คือผู้ชายอ่ะต่อให้ทันก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้ซ้อมเลยอ่ะต่อให้สมมติว่าสมมติว่าออกอันนี้ผมสมมตินะผมไม่ได้นับวันเป๊ะๆนะสมมติว่าคุณออกจากที่กักตัวประมาณวันที่สี่
ครับ
สี่ตุลานะครับคือมันทันวันแข่งก็จริงอ่ะแต่เวลาซ้อมมันไม่มีอ่ะถ้าตามโปรแกรมล่าสุดที่เขาออกมาเนี่ยคือเจ็ดถึงสิบสามตุลาใช่ป่ะนะฮะ
ครับ อืม มั้ง
อ่าถ้ามันเริ่มตามเนี้ยมันมีเวลาน้อยมากอ่ะที่จะแบบว่าถ้ามันเหมือนมันเหมือนจะต้องเลือกอีกอีกเหมือนกันว่าอ่ะคุณจะเล่นรายการไหนระหว่างชิงแชมป์เอเชียกับสโมสรเอเชียอันนี้ก็ต้องเข้าใจนักกีฬาด้วยนะต้องเข้าใจทีมงานด้วยว่าเออถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าบางทีเห็นไม่เห็นนักกีฬาคนใดคนหนึ่งไปเล่นรายการใดรายการหนึ่งอย่าคิดว่าเออไม่ติดเพราะอย่างง้นอย่างนี้หรือเปล่านะมันมีเหตุผลในตัวของมันอยู่นะฮะ
อืม ครับครับ ครับ ครับเว้นแต่ว่ารัฐบาลบอกจะเปิดประเทศในอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันข้างหน้าฮะซึ่งเราอาจจะโชคดีนะครับกับการที่ไม่ต้องกักตัว
อ่า รัฐบาลเปิดประเทศ ครับผมนะฮะอันนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างนะมันไม่เกิดขึ้นนะครับผมแต่ผมยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าบุญยฤทธิ์เนี่ยตัวเซตของโคราชเนี่ยเขาต้องไปเล่นเอเชียซึ่งจะเล่นระหว่างวันที่สิบกันยายนนะครับผมแล้วกลับมาเนี่ยสมมติเรากลับมาเต็มที่เลยวันที่ยี่สิบแล้วก็ต้องนับนับวันกักตัวไปก็คือเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่ประมาณสักสี่ สี่หรือห้าตุลาคมหรืออาจจะสาม สาม สี่ประมาณอ่ะตีว่าสี่แล้วกันนะฮะแล้วสโมสรเอเชียเนี่ยมันจะเริ่มถ้าตามกำหนดเดิมก็คือเจ็ดถึงสิบสามตุลานะครับ
ครับ
ทีเนี้ยโคราชก็ต้องมีผลกระทบแน่ๆเพราะว่านักกีฬาตัวตัวเซตตัวหลักอย่างบุญยฤทธิ์เนี่ยก็ต้องไปเล่นทีมชาติใช่ไหมอันนี้ถือว่าเป็นเป็นปัญหาสำหรับนักกีฬาทีมชายนะที่
ครับ
อาจจะบางคนอาจจะเลือกไม่ถูกว่าเอ้ยจะไปเล่นสโมสรเอเชียหรือจะไปเล่นทีมชาตินะครับเพราะว่าเรื่องเรื่องระยะเวลาในการเตรียมตัวอ่ะเราก็ต้องเข้าใจตัวนักกีฬาด้วยเหมือนกันนะฮะในการเลือกแบบนี้นะ
ครับ ครับ
เออนะฮะเพราะว่า
ครับ อ้อ
ของเราเนี่ยจะเล่นสองทีมเนาะผู้ชายก็คือโคราชกับไดมอนด์ฟูด
ครับ